สวัสดีครับ เครื่อง gx35 ปัญหาการสตาร์ทไม่ติดแล้วก็การสตาร์ทยากนะครับ เกิดจากคาร์บูเรเตอร์มีความสกปรก จากการระบายไอน้ำมันออกจากหัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่า ถ้ามันมีปัญหาแล้ว มันจะทำให้ ระบบ ลูกสูบระบบ วาล์วระบบ ทุกอย่างมีปัญหาหมดเลยทำให้สตาร์ทยากนะครับ ยิ่งเก่าจะยิ่งมีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ไม่ติดนะครับ นี่คือลักษณะอาการวาล์วยันนะครับ ต้อง ถอด ฝาครอบออกแล้วก็ตั้งวาล์วแล้วก็ตั้ง mark วาล์วเพื่ออาจจะ ต้องล้างคาร์บูเรเตอร์ ให้มีความสะอาด ขึ้นไปกว่านี้นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับก็ ควร เปลี่ยนทางระบายไอเสียจากเครื่องยนต์ ให้ออกข้างนอก แล้วก็หาอะไรมาอุด หาท่อยางแล้วก็ใส่ cable tie ในการอุด ไม่ให้มันเข้าในวงนะครับ ไม่งั้นคาร์บูเรเตอร์มันจะ สกปรกขนาดนี้นะครับ นี่ถือว่าสกปรกมากครับ เป็นคราบน้ำมันเครื่องเป็นคราบอะไรที่มันล้นออกมานะครับ นี่เครื่องนี้ก็ต้องใช้เวลาซ่อม นิดหน่อยครับ ไม่ถึง ครึ่งวันน่าจะเสร็จครับ สำหรับทุกท่านที่มีเครื่องประมาณนี้นะครับ ก็ เช็คดูน้ำมันเครื่องให้ครบ ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับทำความสะอาดกรองอากาศทุกครั้ง เดี๋ยวเจอกันครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ